รีวิว Mi Smart Steam Oven ขนาด 12 ลิตร แบบรวบรัดครับผม หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวที่ผมได้มาเป็นเวอร์ชั่นจีนนะครับ สังเกตว่ามีภาษาจีนนะ แต่ว่าถ้าอยากให้ใช้งานง่ายนะครับ มันเชื่อมต่อกับมือถือได้ ก็เชื่อมกับแอป Mi Smart เลยนะครับ ถ้าเราเชื่อมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูเป็นภาษาอังกฤษให้เราดู ตอนนี้ผมจะลองทำครัวซองดูนะครับ เริ่มแรกก็ให้เราเทน้ำนะครับ ขนาด 5 มิลลิลิตรเขามีฝาตวงให้แล้วนะครับ ใส่ลงไปในช่องของเขานะครับ แล้วก็นี่ครับเปิด ตัว ถาดตั้งหน้านะครับ นี่ก็คือครัวซอง ครัวซองนี้นะครับ ผมแช่เย็นมาแล้วนะ แล้วก็นี่แหละเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็มาเข้า เตาอบของมี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับมีภาษาจีนอ่านไม่ออกครับ แต่ดูเหมือนว่าอันนี้คือขนมปังนะครับ น่าจะใช้ได้กับครัวซอง แต่ว่าผมไม่อยากได้เวลานี้นะครับ 3 นาทีครึ่งมันนานเกินไป ผมก็เลยไปตั้งค่าในแอปนะครับของ Mi Custom นี่นะครับ เป็นรูปครัวซองนะฮะ กดเข้าไปนะครับ ผมจะให้เขา steam น้ำด้วยนะครับ แล้วก็ความร้อนนะครับ 180 องศาซี เวลาเนี่ยผมตั้งไว้ 1 นาที 45 วินะครับ สั่งทำงานจากมือถือเลยครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ ถ้าเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ ก็มีเมนูภาษาอังกฤษให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยดูสวยเลยนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ในช่วงพันกลางๆ ไปจนถึง 2,000 ต้นๆนะครับ ลองหาดู ถ้าเป็นเวอร์ชันจีนแบบนี้นะครับ ก็จะราคาถูกหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน global ที่เป็นเมนูภาษาอังกฤษอะไรนั้นก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่เขาก็มีรับประกันศูนย์อะไรของเขา อันนี้ก็ต้องลองเลือกดูนะครับว่าชอบแบบไหน เดี๋ยวรอครัวซองเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ตัวเครื่องกับมือถือนะครับ มันเชื่อมต่อกัน เสร็จแล้วก็จะมีเสียงดังแบบนี้นะครับ เราก็ มีเสียงแจ้งเตือนที่มือถือด้วยว่าเสร็จนะครับ อันนี้ร้อนนะครับ ร้อน ในกล่องนะครับ เขาจะแถมอันนี้มาด้วยนะฮะ ที่คีบนะฮะ เพราะว่ามันร้อนเราก็อย่าไปจับตรงๆนะฮะ สังเกตดูนะฮะ นี่ กรอบข้างนอกนะครับ น่าจะนุ่มข้างใน ตอนนี้ยังกินให้ดูไม่ได้นะครับ มันร้อนครับ แต่ดูแล้วเนี่ยที่ทำก่อนหน้านี้นะทำให้มันอร่อยขึ้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นนะครับ จากพ่อบ้านไอทีสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ